เรื่องนี้ไปดูเรื่องของความอนามัยที่ต้องใส่ตาใส่ใจ
วิลาสินีกิจโอภาสพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษแต่เขาก็มีการวางเจลแอลกอฮอล์ไว้สำหรับล้างมือ วันนั้นเนี่ยตรงอ่างล้างมือมีปัญหาเขา
คุณเจ้าหน้าที่กำลังจะมาล้างมือปรากฏว่าซิงค์น้ำมีปัญหาครับ
เอ๊ะ ทำไมอ่างล้างมือน้ำไม่ไหลอ่ะ สงสัยต้องมีปัญหาแน่ๆเลยอ่ะ เดี๋ยวไปตามช่างมาซ่อมดีกว่า เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะ
อ้าวย้ายเองย้ายเองสบู่ล้างมือมันเกะกะเอาย้ายไปหน่อย
คนเยอะ
ส่วนสองคนนี้เป็นแม่ค้าแถวนั้นล่ะครับก็เข้ามาทำธุระที่อนามัยนี่แหละครับ
ก่อนเข้าอ่ะกดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือก่อน
เฮ้ยอันนั้นมันสบู่ล้างมือ
ขาวๆมันเสียปะวะ
มันไม่เสียมันสบู่
โอ้ วันๆยังไม่ดูข่าวเลยเจลรุ่นใหม่เขาเข้ามาแล้วมันก็มีฟองเยอะๆแบบนี้แหละ
เฮ้ยมันไม่เจลมันสบู่
ไปดูข่าวเลย นี่ไง
เจ๊
ไปเยอะๆ
สบู่
กดดิกดรูปอีก
เอาตายตาย
เนี่ยมันรูปได้อย่างนี้เลย
แล้วเฮ้ยสบู่ล้างมือลูบหน้าเพื่อนเลยมันไม่ใช่เจล พอเหอะ
รุ่นใหม่มันดีจริงๆเลยนะแกฟองฟอนเลยว่ะ
โอ้ เจลอะไรล่ะฟองขนาดนี้ไม่มีหรอก
เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย
อ้าวก็เอาเจลแอลกอฮอล์ล้างมือไงคะ
มันไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อมันเป็นรุ่นใหม่ใช่ไหมบอกแล้วว่ามันเป็นรุ่นใหม่ไม่เชื่อ
ใช่
มันไม่ใช่รุ่นใหม่มันเป็นสบู่ล้างมือ ก็ตอนแรกเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แต่ว่าอ่างมันเสียก็เลยไปตามช่างมาซ่อมก็เลยไปวางไว้ตรงนั้นก่อน
โถ่ โง่บอกกูโง่แกโง่เลอะเทอะไปหมดเลยแล้วจะทำยังไงอะทีเนี้ย
ก็ใครจะไปรู้เล่าก็ล้างมือสิ
ล้างไม่ได้น้ำไม่ไหล
ยังไง
น้ำไม่ไหล อะไรนะเนี่ยเดิมทำยังไงล่ะ
น้ำไม่ไหลอีก เป็นไงล่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
บ้านคอยเนี่ยเขาเอิ้นว่าบักปึก
ปึกบักปึกเป็นอย่างที่ปึกอย่างสัน ผู้ขี้ตันขี้เลยผู้ดันสมองเปิดหัวเบิ่งสิเห็นแต่ขี้เป็นกองปึกจนได้ถ้วยทองปึกจะยอมดี
ก็เลยหยิบขวดสบู่ออกมาเพื่อที่จะปรับตรงจุดที่จะวางสบู่ล้างมือให้เรียบร้อยเอาขวดสบู่เนี่ยมาวางคู่กับแอลกอฮอล์เจลแม่ค้าเดินมาถึงแหมสมัยนี้ต้องล้างมือก็เลยกดเต็มที่เลยกดเอาสบู่ล้างมือเสร็จแล้วก็มาบ่นให้เจ้าของสถานที่ฟังว่าแอลกอฮอล์เจลของคุณเนี่ยทำไมกดเสร็จแล้วมันเป็นฟองๆคะเนี่ยทำไมฟองมันเยอะอย่างนี้อันนั้นมันสบู่นะคะยังไม่ได้แก้ไขสถานที่วาง
ไม่เป็นไรหรอกขนาดจานยังสะอาดปราศจากเชื้อโรคเลย หน้าเจ๊ก็ต้องเหมือนกัน ไม่เชื่อลองเอานิ้วรูดดูสิ รูดปื๊ดๆเลยไหม
ขอขอบคุณคุณวิลาสินีกิจโอภาสพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษเจ้าของเรื่องกดสบู่นึกว่าเจล
เรื่องนี้ไปดูเหตุวุ่นวายเมื่อเมียใช้ให้สามีไปตลาด
ดิฉันเกื้อพยาลิสันเทียเป็นพยาบาลวิชาชีพ ก็มีผู้ชายหัวแตกบวมปูด
เจคนนี้ใช้สามีไปตลาดนานละยังไม่กลับมาเลยสงสัยไปเหล่สาวตามปกติอะครับ
โอ๊ยดูสิเนี่ยให้มันไปซื้อไข่ตั้งนานแล้ว
เมียกำลังโมโหเลยเนี่ย
นี่จุดกระทะแล้วจุดกระทะอีกดับแล้วดับอีกมันก็ยังไม่มา ไอ้นี่นะมันต้องไปเจอผู้หญิงสวยๆแล้วมันก็เดินตามอีกแน่ๆเลยเดี๋ยวกลับมาก่อนเถอะ
โอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นโมโห
มาแล้วจ้า
ทำไมมาช้า
อ้าวก็ไปตลาดมาพอเดินตลาดสักพักไข่มันขึ้นน่ะ
โอ้ยนั่นไง
อ้าวยังไงเนี่ย ฮะอ้าวเฮ้ยยังไงโอ้ตีเลย
โอ้
เอา โดน
เดี๋ยวนี่แกมาตีฉันทำไมเนี่ย
ก็แกบอกว่าเห็นผู้หญิงสวยแล้วมันขึ้นน่ะ
ฉันหมายถึงไข่ไก่มันขึ้นราคา
ฮะราคาไข่ขึ้นไม่ใช่อะไรที่คิดขึ้นเอาเวรกรรมตีไปแล้วด้วยเฮ้ยก็แกประวัติเสียเราอะ
ไข่ขึ้นเนี่ย ไข่ไก่
เออฉันไปเดินตลาดมาไข่ไก่มันขึ้นราคาฉันก็เลยเดินหาร้านที่ไข่มันไม่ขึ้นราคาเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ทันไหมทันไหม
ไข่ไก่ขึ้นราคา
โอ้ไม่ทันละ
โอ้ยที่รักเขาขอโทษนะที่รักที่รัก
โอ้ยเจ๊รีบขอโทษเขาเลยแต่ลักษณะไม่น่าจะทันนะผัวเนี่ยเละไปขนาดนี้แล้วเอ้าขอโทษ
ขอโทษอยากจะขอโทษได้โปรดอภัยสักครั้งอภัยสักครั้งอภัยสักครั้งก็แค่พลาดพลั้งไม่ได้ตั้งใจเลย
ให้สามีออกไปซื้อของข้างนอกสามีก็กลับมาบ้านพอเห็นว่า ไข่มันขึ้น เท่านั้นแหละค่ะยังไม่ทันฟังอะไรเลยคุณภรรยาก็คว้าไม้กวาดมาตีหัวจนแตกมึงไปทำอะไรมาไข่มึงถึงขึ้นสามีก็เลยบอกว่าไข่ขึ้นเนี่ยไม่ใช่ไข่ปูมันไข่ไก่
คุณภรรยาขอโทษเสร็จแล้วรีบไปทอดไข่มาเอาใจสามีเลยนะก่อนที่อารมณ์คุณสามีจะขึ้น
ขอขอบคุณคุณเกื้อปยาฤทธิ์สันเทียพยาบาลวิชาชีพชำนาญการเจ้าของเรื่องไข่ขึ้น